มาเพิ่มความอร่อยให้เมนูไข่ดาวกันค่ะ โดยการบุบพริกขี้หนูลงไป ก็จะได้ไข่ดาวพริกสดที่แสนอร่อยโปะข้าวร้อนๆ เหยาะซอสสักหน่อยบีบมะนาวสักนิด สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อมาทำไข่ดาวพริกขี้หนูหรือว่าไข่ดาวพริกสดนะคะแม่อ้อจะใช้ไข่ไก่อยู่สองแกนค่ะ จากนั้นแม่อ้อก็จะแยกมอนไข่ขาวไข่แดงนะคะ ที่แม่อ้อแยกมอนไข่ขาวกับไข่แดงเพราะว่าแม่อ้ออยากได้ไข่ดาวที่กรอบๆค่ะ แล้วก็ไข่แดงเยิ้มๆนะคะ พอเราแยกมอนไข่ขาวไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปตำพริกแด้ค่ะ จะบุบก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่บุบก็ได้ค่ะ พริกแด้เราก็จะใส่ไปเป็นลูกๆเลยก็ได้ค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งหม้อขางนะคะ น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็เทส่วนผสมลงไปทอดเลยนะคะ ไข่ขาวแม่อ้อต้องการให้กรอบๆค่ะ เราก็จะดาวไข่ขาวให้กรอบๆ ไข่ดาวพริกสดใครจะไม่แยกมอนไข่ขาวไข่แดงก็ได้นะคะ ตอกไข่ลงไปแล้วก็บุบพริกแด้ใส่ลงไป แล้วก็นำไปดาวได้เลยค่ะ ก็ดาวให้กรอบให้สุกตามชอบตามต้องการได้เลยนะคะ ไข่ขาวของแม่อ้อก็เริ่มสีสวยแล้วนะคะ เมื่อเราได้สีสวยกรอบตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นแม่อ้อก็จะเอามอนไข่แดงที่แยกไว้นะคะ ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ ถ้าเรารีบเทพรวดเนี่ยมอนไข่แดงมันก็จะไหลค่ะ ไม่อยู่ตรงกลางสวยๆค่อยๆหย่อนลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ปากนะคะ ตักน้ำมันมาหดราดไข่ค่ะ ให้ได้ความสุกตามต้องการ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เราก็จะได้ไข่ดาวพริกสด
คะ
เอามาโปะข้าวสวยร้อนๆ บีบมะนาวนิดนึง เหยาะซอสสักหน่อย เป็นการเพิ่มความอร่อยให้ไข่ดาว ใครที่ชอบเมนูไข่ดาวลองทำสูตรนี้ดูนะ รับรองว่าเมนูนี้จะต้องกลายเป็นเมนูโปรดแน่นอน เพราะว่าอร่อยลำ ลองทำดูนะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกและอาลำพูนนะเจ้า